สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่องของการฝึกสติปัฏฐานโดยที่จะเน้นฐานที่1และ2นะคะคือพาตัวใจกลับบ้าน1 2ถ้าก่อนอื่นก็ขอให้ดูภาพอันนี้ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ฝึกสติปัฏฐานหรือพาตัวใจกลับบ้านนะคะในหัวของเราก็จะเต็มไปด้วยความคิดหรือเจอรี่เนี่ยเต็มไปหมดฉะนั้นการฝึกสติปัฏฐานหรือพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาความคิดเหล่านี้ออกเรามีตัวกายและเราก็มีตัวใจตัวใจตัวนี้คือวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุหรือตัวสติที่ดิฉันเนี่ยมาใช้คำว่าตัวใจที่มีตาใจนะคะฉะนั้นตาใจของเราก็อยู่ที่เบ้าตาตาเนื้อมีไว้มองทัศนียภาพข้างนอกแต่ตาใจมีไว้มองทัศนียภาพข้างในฉะนั้นทัศนียภาพ3กลุ่มที่เราจะมองเนี่ยก็มีลมหายใจกับการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นหน้าตาของฐานที่1ที่เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานบางครั้งเขาก็เรียกว่าฐานกายแล้วก็ความรู้สึกส่วนกายนะคะอย่างดิฉันจะให้คุณตบตบตีตีเนี่ยความรู้สึกส่วนกายก็เป็นหน้าตาของฐานที่2ฐานเวทนาหรือหน้าตาของบ้านที่2นะคะในภาคปฏิบัติเนี่ยดิฉันจะให้คุณดูทัศนียภาพ3กลุ่มนี้เนี่ยรวมกันพร้อมกันไปเลยนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับตาเนื้อของเราที่มองไปข้างหน้าคุณจะไม่เห็นทัศนียภาพอย่างเดียวนะคะเราพยายามไม่มองอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เพราะโดยธรรมชาติแล้วตาเนื้อของคุณเนี่ยสามารถเห็นทัศนียภาพมากมายในขณะเดียวกันได้ตาใจของคุณก็เช่นกันนะคะจะสามารถเห็นทัศนียภาพเนี่ยภายในได้มากกว่า1อย่างฉะนั้นเราก็จะมาดูทัศนียภาพ3กลุ่มอันมีลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายดูไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ให้ความสนใจกับคำว่าปักนะคะสติปักฐานใช่ไหมคะตัวปักตัวนี้ก็คือจดจ่ออร็ดอร่อยให้ความสนใจ 1,000,000%เต็มนะคะอย่างอื่นไม่คิดความคิดอะไรต่ออะไรเข้ามาไม่ต้องสนใจนะคะฉะนั้นเวลาที่คุณจะทำเนี่ยดิฉันอยากจะขอร้องให้คุณเนี่ยปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ให้ความสนใจเนี่ยอย่างเต็มที่กับการปฏิบัติอันนี้เดี๋ยวพอหลับตาลงแล้วดิฉันก็จะแนะนำให้คุณเนี่ยรู้จักกับตัวใจ พร้อมแล้วนะคะค่ะขอให้นั่งหลังตรงแล้วก็หลับตานะคะหายใจลึกๆ เมื่อคุณหลับตาเนื้อลงไปแล้ว นะคะคุณยังมีความรู้สึกว่าตัวเองมีอยู่ ความรู้สึกที่ว่าตัวเองมีอยู่ตรงนี้เนี่ยที่จริงแล้วเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยมาก คุ้นเคยสนิทแนบแน่นกับเรามากนะคะ ความรู้สึกอันนี้เนี่ยที่จริงแล้วเป็นการทำงานของธาตุรู้ ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุนะคะเป็นขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้านะคะซึ่งเป็นธาตุที่สำคัญมากเป็นแกนของชีวิต ซึ่งดิฉันมาเรียกว่าตัวใจ ธาตุนี้นะคะตัวใจไม่มีรูปร่างไม่ต้องไปหานะคะแต่มีอยู่คือความรู้สึกว่าเรามีอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยเลื่อนไปที่บริเวณเบ้าตาของคุณ บริเวณเบ้าตาของคุณตรงนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของตาใจตาใจของตัวใจ ตา มีไว้มองฉะนั้นเราจะมาสร้างทัศนียภาพให้ตาใจของเราเนี่ยมองลงไปนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านใช้สองมือตบลงไปที่ต้นขาตัวเองแรงๆค่ะตบ เอานะคะ หยุดตบได้ ฉะนั้นในขณะนี้ ตาใจที่อยู่ตรงเบ้าตาของคุณตรงนี้นะคะ กำลังมองเห็น หรือกำลังดู ทัศนียภาพของความเจ็บ ที่มือที่ต้นขา นะคะนี่เป็นประสบการณ์ที่ธรรมดามากที่ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมานะคะก็คือดิฉันมาขีดเส้นใต้กากบาทผู้ดูหรือตัวรู้นะคะซึ่งก็คือตัวใจที่มีตาใจ ตรงนี้นะคะคือธาตุรู้ ซึ่งบางครั้งเรียกสติตัวนี้นะคะคือตัวสตินะคะฉะนั้นฐานของสติหรือบ้านของใจในขณะนี้ก็คือความเจ็บที่มือที่ต้นขาของเรา ฉะนั้นคุณจะต้องใช้ตาใจนะคะปักลงไปที่ฐานสติตัวนี้ปักลงไปที่ฐานปักทำยังไง คุณก็จะต้องมองนะคะใช้ตาใจมองความเจ็บอย่างจดจ่อ มองอย่างอร็ดอร่อยเหมือนหนุ่มสาวที่กำลังหลงรักกันนะคะอยากจะมองหน้าซึ่งกันและกันโดยไม่อยากละสายตา คือความหมายของคำว่าอร็ดอร่อยเนี่ยมองความเจ็บอย่างอร็ดอร่อยหรือให้ความสนใจกับความเจ็บตรงนี้ 1,000,000%เต็มน้อยกว่านั้นไม่เอา ความคิดอะไรเข้ามาไม่ว่าจะน่าสนใจอะไรอย่างไรคุณปล่อยมันไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตาใจหรือตาสติตัวนี้เนี่ยปักลงไปที่ฐานนะคะมองอยู่กับความเจ็บ 1,000,000% เมื่อคุณมองลงไปที่ความเจ็บเช่นนี้ คุณก็จะเห็นว่าความเจ็บเนี่ยค่อยๆหายไปมองไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งความเจ็บเนี่ยมันซาแล้วก็หายไปในที่สุด หายใจลึกๆตามไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ดิฉันจะแนะนำ หน้าตาของทัศนียภาพอีกกลุ่มหนึ่ง หน้าตาของบ้านหลังที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งนะคะ คือการเคลื่อนไหว ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สองมือลูบต้นขาวนรอบหัวเข่านะคะ คุณจะโยกไปข้างหน้าก็ได้นะคะ ในขณะที่กำลังวนรอบหัวเข่า แล้วก็โยกกลับ คือทำให้มีการเคลื่อนไหว แล้วก็ขอให้ตาใจของคุณเนี่ยมองไปที่การเคลื่อนไหว มองเห็นอะไรก็เอาแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องจินตนาการนะคะ ไม่ต้องจินตนาการ การเคลื่อนไหวของตัวกายไม่ว่าคุณจะเคลื่อนอะไรอย่างไร ล้วนเป็นหน้าตาของ บ้านหลังที่หนึ่ง หรือเป็นทัศนียภาพกลุ่มที่สอง เป็นฐานของสติ เป็นบ้านของใจ ฉะนั้นขอให้ใช้ตาใจนะคะมองหรือปักลงไปที่ฐานของสติอันนี้ มองไปที่การเคลื่อนไหว แต่คุณเห็นไหมคะ ในขณะที่คุณกำลังมองการเคลื่อนไหวของมือที่กำลังลูบอยู่บนต้นขานั้นน่ะ คุณเลี่ยงไม่ได้ที่จะเห็น ความรู้สึกส่วนกายด้วย เห็นไหมคะ มันแยกกันไม่ออกเหมือนกับว่าถ้าคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณต้องเห็นก้อนเมฆ ถ้าคุณมองก้อนเมฆ คุณต้องเห็นท้องฟ้า ตรงนี้แยกไม่ออก ฉะนั้น ดิฉันจึงอธิบายว่าเรามาตีบ้านสองหลังให้มันทะลุถึงกัน ตีฐานทั้งสองให้มันทะลุถึงกัน กลายเป็นฐานใหญ่ฐานเดียว ฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะมองการเคลื่อนไหวก็ได้ ความรู้สึกก็ได้ อะไรเด่นก็มองเข้าไปนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะแนะนำบ้านหลังที่หนึ่งไปพร้อมกันเลยนะคะ ทัศนียภาพกลุ่มที่3 คือการหายใจ ยังคงเคลื่อนนะคะ ยังคงลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าทำไปนะคะ ในขณะเดียวกันหายใจลึกๆค่ะ คุณเห็นไหมคะว่า เมื่อคุณหายใจลึกๆเข้าออกลึกๆนะคะตาใจที่อยู่ตรงเบ้าตาของคุณก็ยังคงสามารถเห็นลมหายใจได้ด้วยจริงไหมคะ เหมือนกับตาเนื้อของเรานะคะตาเนื้อของเราเมื่อมองไปข้างหน้าเราสามารถเห็นทัศนียภาพได้มากกว่าหนึ่งอย่างเห็นได้หลายๆอย่างพร้อมกันตาใจของเราก็เช่นกัน เราสามารถเห็นทัศนียภาพได้มากกว่าหนึ่งอย่าง คือในขณะนี้เราสามารถเห็นทั้งลมหายใจการเคลื่อนไหวและความรู้สึกส่วนกายไปพร้อมๆกันได้นะคะอะไรเด่นก็ดูไปที่ตรงนั้น ฉะนั้นขอให้ใช้ตาใจเนี่ยมองอย่างจดจ่อมองอย่างอร็ดอร่อยให้ความสนใจ1,000,000%ทำเช่นนี้คือการเอาสติหรือตาใจเนี่ยมาปักลงไปที่ฐานอันมีลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย เอานะคะขอให้ทุกท่านทำไปค่ะ หายใจลึกๆเป็นครั้งคราวแล้วก็ลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าไปเรื่อยๆนะคะ เอานะคะหยุดลูบได้แล้วค่ะ ฉะนั้นขณะนี้มองแต่ลมหายใจและความรู้สึกส่วนกาย หึ่มๆในบริเวณมือและต้นขาอยู่กับฐานของสติปักลงไปให้แน่นเลยนะคะ เอาต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านกำมือนะคะแล้วก็ทุบต้นขาค่ะทุบต้นขาทุบลงไปแรงๆเลยค่ะแล้วก็อยู่กับฐานของสติทั้ง3ฐานนะคะคือลมหายใจการเคลื่อนไหวและความรู้สึกส่วนกาย ทั้ง3อย่างนี้ก็คือหน้าตาของฐานของสติหรือหน้าตาของบ้าน ของใจที่ตัวใจสามารถกลับมาพักผ่อนนอนหลับได้ พาตัวใจกลับบ้านก็คือใช้ตาใจที่อยู่ตรงเบ้าตาเนี่ยมองไปยังลมหายใจ การเคลื่อนไหวถ้ามีและความรู้สึกส่วนกาย นะคะโดยมองอย่างจดจ่อให้ความสนใจ1,000,000%เต็มค่ะ หยุดทุบได้แล้วค่ะแล้วก็นั่งเฉยๆอยู่บ้านหลังใหญ่นะคะ ดูลมหายใจ ดูความรู้สึกส่วนกาย เอาสติปักลงไปที่ฐาน ยังคงอยู่กับฐานของสตินะคะดูลมหายใจ ดูความรู้สึกส่วนกายหึ่มๆที่มือที่แขนที่ต้นขานะคะ ถ้ามีความคิดอะไรเข้ามาอย่าไปสนใจปล่อยมันไปนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคือขั้นตอนของการกำจัดเจอรี่นะคะไล่เจอรี่เนี่ยออกจากบ้านของใจเรา ปักอยู่กับฐานนะคะดูลมหายใจดูความรู้สึกส่วนกาย เมื่อความรู้สึกหึ่มๆเนี่ยจางคลายไป ที่จริงแล้วยังมีความรู้สึกส่วนกายที่ส่วนอื่นด้วยนะคะ ความรู้สึกส่วนกายที่แผ่นหลังกำลังพิงพนักเก้าอี้ แผ่นก้นน้ำหนักของแผ่นก้นที่กำลังกดอยู่บนเก้าอี้ มือแตะต้นขาเท้าแตะพื้นเสื้อผ้าแตะเนื้อต้องตัว นะคะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือหน้าตาของฐานที่สองเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือหน้าตาของบ้านหลังที่สอง ซึ่งเราตีให้ทะลุกับบ้านหลังหนึ่งนะคะก็คือลมหายใจ การเคลื่อนไหวถ้ามี เอานะคะต่อไปขอให้ทุกท่านใช้2นิ้วนะคะขึ้นมานวดขมับค่ะ นวดขมับ อยู่บ้านหลังใหญ่นะคะดูลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย อะไรที่ชัดเจนก็ขอให้ดูเข้าไปนะคะ นวดใบหู ตบใบหน้าตบตบตบ ตบแขนค่ะทีละข้าง ตบอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ตบท้อง แล้วก็ตบขานะคะ ดูต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวลมหายใจและความรู้สึกส่วนกาย เสร็จแล้วค่ะ อยู่บ้านหลังใหญ่นะคะดูลมหายใจและความรู้สึกหึ่มๆที่เกิดโดยทั่วไป ในร่างกายของเรานะคะ ปักลงไปที่ฐาน ฝึกตัวใจให้อยู่ติดบ้านอย่าออกจากบ้านไปกับความคิดนะคะ หายใจลึกๆเป็นครั้งคราว แล้วก็ใช้ตาใจที่อยู่ตรงเบ้าตานะคะปักลงไปที่ฐานของสติหรือบ้านของใจนะคะ ซึ่งมีลมหายใจและความรู้สึกส่วนกายในขณะนี้ปักลงไปเลยค่ะอยู่ให้ติดบ้าน อย่าคิดอย่างอื่นนะคะ การทำเช่นนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร ก็ขอให้ทราบว่านี่เป็นขั้นตอน ที่จะเอาความคิดขยะ หรือเจอรี่ขยะออกจากหัวของเราไป นะคะ ดังที่ดิฉันได้อธิบายไปแล้ว ความคิดที่เจ็บปวดที่ทำให้เราเครียดเรากลุ้มใจนะคะ เราไม่สามารถที่จะเอาความคิดเนี่ยออกไปได้โดยการพูดกับตัวเองว่าอย่าคิดทำไม่ได้ เราต้องทำอีกสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างออกไปเลย นั่นคือใช้ตาใจ ที่อยู่ตรงเบ้าตานะคะ มาจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจ และ ความรู้สึกส่วนกายในขณะนี้ ปักลงไปเลยนะคะ ทำอย่างนี้แหละ ความคิดก็จะหายไป ค่อยๆหายไป หายใจลึกๆเป็นครั้งคราว การดูลมหายใจเช่นนี้นะคะบางครั้งเขาก็เรียกอานาปานสติ นะคะก็คือมีสติเนี่ยตาสติตาใจคือตัวสติของเราเนี่ยมาอยู่กับลมปราณของเราหรืออานาปาน นะคะก็คือลมปราณของเราคือลมหายใจของเรานี่เอง นะคะ การดูลมหายใจเพียงอย่างเดียวเนี่ยที่จริงแล้วเป็นการบำบัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นได้ อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะคนที่กำลังตกใจกลัว panic shock อะไรอย่างนี้นะคะจะต้องหัดหายใจลึกๆเมื่อคุณหายใจลึกๆได้เนี่ยก็เหมือนกับว่าตัวใจเนี่ยถูกผลักเข้าบ้าน ความตกใจก็เหมือนกับตัวใจกำลังหลงทางอยู่ในป่าดงดิบของความคิดจนทำให้ตกใจเนี่ยฉะนั้นถ้าเราสามารถหายใจลึกๆได้หรือบางครั้งเนี่ยเขาตบหน้าตบตีตีพวกนี้นะคะก็จะทำให้ตัวใจถูกผลักเข้าบ้าน บ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยจึงทำให้คุณรู้สึกหายตกใจหายกลัวได้ นะคะมันทำงานอย่างนี้ ถ้าคุณสามารถทำเช่นนี้เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะคะโดยอยู่กับลมหายใจอยู่กับการเคลื่อนไหวอยู่กับความรู้สึกส่วนกายเนี่ยคุณก็สามารถทำเพิ่มเองได้นะคะ เมื่อทำไปได้เนี่ยสัก5นาที10นาที15นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงคุณจะมีความรู้สึกว่าข้างในใจของคุณเนี่ยนะคะในหัวเนี่ยจะค่อยๆเงียบลง สาเหตุที่มันเงียบลงเพราะว่าเจอรี่เนี่ยน้อยลงไปแล้วเพราะว่าสติของคุณเนี่ยกลับมาสู่ฐานเจอรี่ก็ค่อยๆเนี่ยออกไปและในใจของคุณเนี่ยตรงหน้าอกหน้าใจตรงนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆหยุดกระเพื่อมฉะนั้นจึงทำให้นิ่งที่หน้าอกหน้าใจแล้วก็เงียบที่หัว ส่วนนี้นะคะดิฉันก็จะเรียกว่าช่องว่างของใจหรือใจประภัสสรนี่เองนะคะก็หมายความว่าเมื่อไล่แขกออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยใจของเราก็จะนิ่งโล่งว่างโปร่งเบาสบายฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณฝึกฐานที่1ฐานที่2นะคะหรือพาตัวใจกลับบ้าน1 2เนี่ยพยายามดูลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายซึ่งคุณสามารถทำได้โดยวิธีต่างๆนะคะนอกจากวิธีการที่ดิฉันเนี่ยแนะนำไปแล้วคุณยังสามารถเคลื่อนลูกประคำนะคะหรือเคาะนิ้วอย่างนี้นะคะลูบมือจะลูบยังไงก็ได้เนี่ยทำโดยหลับตานะคะตอนแรกๆเนี่ยทำแบบหลับตานี่จะดีกว่าเพราะว่าคุณจะได้ไม่มีพวกภาพต่างๆที่มาทำให้คุณเสียสมาธิคุณจะสามารถโฟกัสเนี่ยได้ดีกว่าถ้าคุณหลับตานะคะ ฉะนั้นเทคนิคเนี่ยมีหลายอย่างอย่างที่นี่นะคะเคาะนิ้วลูบมือนะคะแล้วก็กดเล็บก็ได้ถ้ามีแหวนอยู่ในนิ้วนะคะก็เนี่ยวนอย่างนี้เนี่ยได้หรือไม่อย่างนั้นก็อยู่กับเนี่ยการลูบต้นขาวนรอบหัวเข่าอะไรต่ออะไรพวกนี้ พยายามทำนะคะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยประมาณสัก20นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้เนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าข้างในใจของคุณเนี่ยมันค่อยๆเงียบลงเพราะว่าเจอรี่เนี่ยหายไปแล้ว นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเทคนิคหรือวิธีการที่จะพาตัวใจกลับบ้าน 1-2 หรือฝึกสติปัฏฐาน 1-2 ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องฝึกฐาน 1-2 เนี่ยเป็นประจำให้วินัยกับตัวเองนะคะการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่อะไรมากไปกว่าการเข้ามาในธรรมวินัยนะคะก็หมายความว่าเราจะต้องมีวินัยเนี่ยฝึกฝนในเรื่องของการทำสมาธิภาวนาเนี่ยอยู่บ่อยครั้งดังที่พระเจ้าท่านพูดนะคะบอกกับสาวกของท่านว่าหลังจากเนี่ยฉันอาหารเนี่ยเสร็จแล้วนั่นเรือนว่างนั่นใต้ต้นไม้นะคะก็ต้องคูบัลลังก์เข้ามาแล้วก็ฝึกสติปัฏฐานนะคะก็หวังว่าการแนะนำนะคะที่จะให้คุณเนี่ยฝึกฐานที่1ที่2เนี่ยคงจะชัดเจนพอสมควรนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณคงจะฝึกได้ขอให้อดทนแล้วก็พยายามหมั่นฝึกฝนต่อไปสวัสดีค่ะ